บ่มีดิ
ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายโคมแม่ลูกนะครับเด้อนะครับ โคมแม่ลูก ลูกแม่นะครับ ใส่เอกสารมา
แบ่งกันไปซินะ
อันในท้องแม่เขานี่ครับผม ผสมเก้าเจริญไว้วันที่ 10 เมษาครับผมนะครับ วันที่ 10 เมษา ได้เท่าใดแล้วพี่นี่ ได้เดือน 2 มื้อติ
ครับ
ได้เดือน 2 มื้อ เฉพาะท้องผสมอยู่ในท้องแม่เขานี่ครับผมนะครับ ส่วนลูกนี่เป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับผมนะครับ ลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ มีใบมีหลอดครับผมนะครับ ลูกของเบิ้มพันล้าน นี่ครับผมนะครับ นี่นะครับเด้อ ลูกของเบิ้มพันล้านครับผมนะครับ อ่ะ แม่พร้อมลูกครับผม ลูกแม่ครับผมนะครับ โอ้ย ลูกนะครับ ตาสอนลูกครับผมนะครับ ลูกแข้งขาใหญ่โบกใหญ่นะครับ ลำคิงดีนะครับ เฉพาะลูกนี่เพิ่นให้ 250,000 แล้วครับผมนะครับ เฉพาะลูกนี่ โอ้ย เฮ็ดตูอยู่อยู่ บ่มีตำหนิครับผมนะครับ ควายโคมนี่บ่มีตำหนิ มีแต่ความงามครับผมนะครับ แต่ความงาม ลูกสาวของเบิ้มพันล้าน นี่ครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเบิ่งแม่เบิ่งลูกคักๆ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวจังสิมาเฉลยราคาให้บ้านเฮาได้ฟังนำกันครับผมนะครับ แม่พร้อมลูก ลูกแม่ โอ้ย ลูกนี่ลำโตดีช่วงดีครับผมนะครับ แข้งขาใหญ่ แข้งขาใหญ่ จักเดือนละพี่ลูกมันนี่
4 เดือนกว่า
ลูก 4 เดือนครับผมนะครับ ใกล้สิสูงส่ำแม่ล่ะ ครับผม นี่ 4 เดือนกว่าแล้ว ใกล้สิสูงส่ำแม่แล้ว หน้าใหญ่กระบาลใหญ่ หน้าโหนกกระบาลใหญ่ โอ้ย มาเต็มเลยครับผมนะครับ สำหรับควายโคมนี่นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 400,000 ครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ 0949727595 ครับผมนะครับ ควายตัวนี้ให้ลูกดีครับผมนะครับ โอ้ย แผ่นหลังปีเรียบเสียบครับผมนะครับ แผ่นหลังปีเรียบเสียบเด้อครับเด้อนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถทักมาวิทย์ภูเขียวได้ครับผมนะครับ แม่นี่ผสมเก้าเจริญไว้แล้วนะครับ เรื่องแข้งเรื่องขานี่บ่ต้องห่วงครับผม เรื่องหางเรื่องหยังนี่เลือกดี สำหรับแม่เขาเกียบจูก้อยพุ่นละพุ่นละ หางยาว หางพัวยาวดีครับผมนะครับ ใส่เบิ่งหน้าเขาจะบาดกันหน่อยพี่ นี่ครับผม หน้าเขาแม่เขา
งาม โอ้ งามพุ่นละหน้าเขา
หน้าเขางามครับผมนะครับ หน้าเขางาม โอ้ ตาสอนครับผมนะครับ แม่พร้อมลูก ไปอยู่หม่องแจ้งๆ กันนะลูก ไป
เออ เอาแล้วนะ ลูกมันหาตัวคิดยากอยู่นะ ควายในฝูง
มาอุบาทว์อุบายถึง
หน่อย สงสารสมบัติซื้อของอีแง่แต่ก็บ่ทอนี่เดียวงามแล้ว ผมงามแล้วน่ะ แต่น้อยอ่ะ
ซื้อนำพ่อใหญ่นั่นติ
เออ แต่สมบัติซื้อมาเมื่อกี้ 300,000 เพิ่นเด้อน่ะ
แม่นอยู่ บ่สู้ตัวนี้อีหลีนั่นล่ะ
แต่น้อยอายุเดียวกันบ่ทันตัวนี้ดอก แล้วผมสิกล้าซื้อเรื่องควายเนาะ ตัวได้อายุนั่นหนูวะ ขายได้ 400,000 หนูก็น้อยตัวน่ะ
คันได้ 5-6 เดือน ได้อยู่แล้ว 400,000 เนาะ
เออ ได้แล้วเนาะ
เฉพาะลูกมันนี่
เออ
ไป ไป
แค่ก็ลูกมันนะ
ไทยเขาเบิ่งคักๆ ก็ลูกมันนี่แหม
เออ
อุบาทว์อุบายแท้ โอ้ แข้งขาใหญ่โบกใหญ่เนาะ
โบกใหญ่ อ้าย ผมไม่กล้าซื้อเลยควาย ผมเคยซื้อควาย 300,000 กว่าวันนี้เนาะ
ให้ลูกเกินตัวอีหลีเนาะ ควายตัวนี้เนาะ
ให้ลูกเกินตัว
หน้าสวดตุ้มกุ้ม
เออ หน้าเขาก็ดี หน้าก็ดี
แต่พอลูกมันก็พอแฮงแล้วเนาะ คันลูกใหญ่เนาะ
เออ ไอ้ลูกกกหางมันกูด่ะ
อีมาเชียงเกียงนะ โอ้ย แฮงไทยแฮงงาม ขาวจันพานเนาะ
ได้กินอยู่แล้ว ไปทางไหนก็ได้กินอยู่แล้ว
ครบนี่ 400,000 นะครับเด้อนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับ 0949727595 ครับผมนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ลูกงามๆ ครับผม ถ้าอนาคตลูกก็พอแฮงแล้วครับผมนี่นะครับ ควายตัวนี้ให้ลูกดีนะครับ โอ้ย ตาสอนครับผม แข้งขาใหญ่โบกใหญ่